สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เรามาลองเล่นเกม Fall Guys นะครับผมผมกำลังกดซื้อเมื่อกี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวยังไงเราจะมาลองเล่นกันผมได้เข้ามา survey ประมาณสิบกว่านาทีละมาเรียนรู้ระบบเนาะแล้วผมก็ได้แต่งตัวนะฮะเป็นนี่แต่งตัวเป็นมนุษย์สายฟ้ามีหมวกมีอะไรคลุมอันนี้เป็นของพื้นฐานผมยังไม่มีเงินซื้อเลยนี่ผมยังไม่มีเงินซื้ออะไรพวกนี้เลยวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นเกม Fall Guys ผมดูคนอื่นเขาเล่นแล้วสนุกมากเลยและเห็นเขาหัวร้อนผมมาดูกันว่าคลิปนี้เราจะหัวร้อนกันปะโอเคไป โอเคผมมาแล้วด่านที่หนึ่ง โอ้โห ไม่เคยเล่นนะ ผมไม่เคยเล่นผมกำลังซื้อมา แล้วผมก็ไม่เคยดูคนอื่นเขาเล่นอะไรเยอะขนาดนี้นะ ผมแค่ดูคร่าวๆว่าเกมมันเป็นยังไงเนาะด่านนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไอ้หมุนหมุนมันจะหมุนป่ะเนี่ยมันจะพาเราร่วงป่ะ โอ้ยโอ้ยอย่าชนอย่าชนอย่าเบียดกันสิ แหมอย่าอย่า อย่าเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาลุกลุกเอาล่วง ไอ้ เข้าให้ทันครับผมสามสิบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามสิบกว่าคน อุ้ยอุ้ยเอาดันไปช่วยกันดันช่วยกันดันเร็ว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 ช่วยกันดันช่วยกันดันหน่อยเร็วเร็ว ดันหน่อยเอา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  เอาเอาเอาใจเย็นอย่าเบียด อย่าเบียด เอ้ย ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยโอเค โอเคทางสะดวกทางสะดวก โอเค ขึ้นยังไงอะ วิ่งเอาอย่าดึงอย่าดึง อย่าดึงนิดเดียวนิดเดียวอย่าดึงอย่าดึง โอ้ ทันครับผมเข้าไปยี่สิบห้า <laughs> ผมเอาทันอยู่ โอเคหมดรอบครับผม โอเคแล้วก็มาดันอ่า ดันคนที่เข้ารอบไม่ทันใช่ไหมห้าสิบคนเหลือเท่าไหร่ปุ๊บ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  เหลือสามสิบเจ็ดคนครับตอนนี้ โอ้โคตรสุดเกมนี้โคตรสุดบอกเลยสุดมาก ด่านสองครับผม ด่านสองวิ่งขึ้นเนินเหรอ วิ่งขึ้นเนินอันนี้ผมรู้สึกเคยเห็นใน TikTok ฝรั่งเขาทำ วิ่งขึ้นเนินเห็นใน TikTok ว่ามันโดดโดดไม่ต้องขึ้นหมดอะโดดเอา โอ้อยู่คนแรกครับแต่เราก็โดนเพื่อนชนแน่นอนอะ อย่า อย่ามาเบียดกันสิ อุ้ยมันขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอเอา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 เกือบตกเกือบตกอุ้ยอุ้ยเฉียวเฉียวตูด เอ้ยอย่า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 ขยับขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย โอเค โอเค โอเคเฮ้ยผมสกอร์ดีนะตอนเนี้ย โดดครับโดด โดด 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 ไอ้อย่ามันดันมันดันโอ้ยโอเค เอ้ยอย่าเบียดดิเพื่อนโอ้ยอย่าเบียด ลงไปหน่อยลง ไปหน่อย เพื่อนเบียดอะ โอ้ยเก่งมากเกมนี้โอ้ยโอ้ยล่วงโอ้ยล่วง อุ้ยอุ้ยล่วงโอ้ เดี๋ยวตายเลย โหอะไรวะเนี่ยเพื่อนมันเบียดแล้วผม ไหนดูคนอื่นนี่ โอ้โห เราไม่ยอมครับ ไป ไปลุ้นกันต่อ โอ้โห ด่าน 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 โอ้โห ด่านสองยากมาก มัน มัน โอ้โห มัน อธิบายไม่ถูก อธิบายไม่ถูก เป็นเกมที่แบบ ใช้อารมณ์ ใช้เสียงเยอะ แล้วก็ <laughs> ต้องเก่งอ่ะ คือแบบ สุดมากเกมเนี้ย โคตรสุดอ่ะ โอเคครับ โอ้โห ด่านนี้ผมเคยเห็น ด่านพังประตูเนาะ พังประตูไปเส้น เส้นชัย พูดผิด พูดผิด ติดสอเสือ เส้น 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 เส้นชัย <laughs> จะติดอ่างซะแล้ว โอเคครับ มา โอ้ย ผมจะให้เพื่อนนำแล้วเราตามครับผม ไปเพื่อน โอ้ยอยู่คนแรกด้วยดิ โอ้ยทำไมเมาส์ไม่หายไป เดี๋ยวทำไมเมาส์ไม่หาย ช่างมัน โอเค เปิดประตูนี้ครับ โอ้ยอย่า เอ้า สะดุดลมไงเนี่ย โอเค ประตูนี้ เอา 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 อย่าเบียด โอเค ตัวนี้ ตัวนี้ เอ้ย อย่าชน อย่าเบียดกันดิ อย่าเบียด เอา เอา ยังไง ประตูไหน ประตูนู้น ประตูนู้น เอ้า นี่ก็มี โถเอ้ย อุ้ย ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย โดนชน เพื่อนเยอะ คนเยอะอะครับผม มัน อุ้ย แล้ว โอ้ย เนี่ย เนี่ย มันล้มอะ มันล้ม ทำไมมันล้มง่ายจัง เฮ้ย อย่า หลบไปหน่อย หลบไป หลบ โอ้ เพื่อน เยอะจัง โอ้ย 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 กิ้ง กิ้ง ลูกซี่ ลูกซี่ ลูก อุ้ย ทันไหม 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 ทันอยู่ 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 โอ้โห โคตรสุด นึกว่าจะไม่ทันแล้วคนอย่างเยอะเลย ลูกบอลครับผม เอาแบ่งเป็นทีมเหรออย่างเงี้ย เราต้องทำยังไง ไม่เคยเล่นนะด่านเนี้ย ทำไง ทำไง ต้องทำไง นี่เหรอ อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เข้าใจละ เอาบอลมาฝั่งเราครับ เข้าใจละ เอาเข้าใจละ เราจะได้แต้มครับ ตอนนี้คะแนนผมไม่มีเลย นี่นี่ เอาบอลไป เอ้า บอลกระโดดข้ามหัวไปซะงั้น เอา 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 เข้าฝั่งเหลืองซะแล้ว ไป ไปนู่น ไปนู่น โอ้โห เรามีแค่แต้มเดียว บอลมากองนี่หมดเลยครับ บอลมากองสีแดงหมดเลย ไป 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 ขึ้นไป โดดไป เออ เข้าไป เฮ้ย โอ้โห แดงมันตบคืนว่ะ เอ้ย แดงมันตบคืน แดงมันตบคืนครับ โอ้ย เดือด เดือด เดือดจริง เดือดจริง อย่ายุ่ง ดึง อย่ายุ่ง โดด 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 โดดใส่บอล โดดใส่บอล โดด โดดใส่ โดดใส่ โดด เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไป อย่า อย่า มันกิ้งมาฝั่งนี้แล้ว อย่า เข้าไป เอา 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันกิ้งไปฝั่งเหลืองแล้ว อุ้ยแดงเยอะแล้วตอนนี้เหลืองเหลืองกับไอ้ฟ้า เสมอกันครับเอ้าฟ้าไม่เหลืออันเดียว ไป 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 เพื่อนช่วยกันดันหน่อยสิ ช่วยกันดันหน่อยโดดใส่บอลมัน ไปกิ้งไปกิ้งไปนั่นแหละกิ้งไป เฮ้ยเฮ้ยมันเข้าแดงแล้วเฮ้ย เออนั่นแหละนั่นแหละกิ้งไปกิ้งไป เอาเอาเอาทำไมมันโดดมาคืน ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะโดดไปโดดไปกิ้งไปกิ้งไป โดดไปเอากิ้งไปกิ้งไปขึ้นไปเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วแพ้แน่เลย เฮ้ยอีกสิบวิอีกสิบกว่าวิ กิ้งกิ้งกิ้งมาหน่อยกิ้งไปหน่อย ให้มันสามสามเท่ากัน หมดเวลาครับผมใช่ไหมยังเหรออ๋อสกอร์มันเสมอใช่ไหม งั้นต้องคุมครับต้องคุมทีมต้องคุม อย่าเข้าสีแดงนะ อย่าเข้ายุ่งแล้วยุ่งแล้ว เอาไปสีฟ้าเอาไปสีฟ้าเออนั่นแหละนั่นแหละเอ้าทำไมเหลืออันเดียวทำไมเหลืออันเดียว เอ้ายุ่งแล้วสีฟ้ายุ่งแล้ว โอ้ยได้ด่านเดียวนั่นแหละ นี่ครับตัวผม โอ้ยไม่นะกิ้งตกไปแล้วครับผม ได้ด่านเดียวแหละ รอบสองไม่ผ่านครับ อ่าเวลอัพแล้ว โอเคครับมาเริ่มด่านใหม่ เริ่มตาใหม่ด้วย แม่ เล่น ไม่ไม่เคยได้ถึงรอบสองสักที <laughs> วนอยู่รอบเดียวนั่นแหละทำไมเมาส์ผมค้างอยู่อย่างเงี้ยผมเอาออกยังไงเนี่ย ช่างมัน โอเค ไหลไปตามลมครับผมไหลไปตามลม เอาเอาเอานอนอีกนอนอะไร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 เอาไหลไปไหลไปนั่นแหละสวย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 โอ้โอ้ยไหลไปไหลไปไหลไปโอเคดีครับผม เอาลูกบอล ตามเพื่อนครับตามเพื่อนเอามาแล้วหลบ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 เข้าทางขวาเปลี่ยนนะเปลี่ยน เอ้ยขวามาต่อเอ้ยเอ้ยซ้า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 ย เข้าขวาครับขึ้นกลางเรียบร้อยไปแล้ว ยังมีครับ เอาล่วงเอาเอากิ้งนอนกิ้งเอา ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้เออแล้วก็ไปทางนี้ ได้อยู่ครับ ขึ้นเนินยังมีใครเข้าเส้นชัยยังยังไม่มีนะ โอ้ยโอเคโอเคไกลแล้ว ผมน่าจะติดได้อยู่มั้งอุ้ยทำไมคนเยอะจะท็อปไหมเนี่ย เอาเอานอนเอาเอาลุกลุกลุกสิ เอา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  เอาเอาเอางานเข้าแล้วลุกลุกเอาเอากิ้งกิ้ง มีคนเข้าไปแล้วสิบคนสิบสองสิบสี่สิบห้า อุ้ยทันครับผมทัน ได้ดาวได้ได้รอบเดียวแหละ รอบต่อไปไม่ทันแล้ว อ้าวเหลืออีกเจ็ดคนครับ เอาเอาเพื่อนกิ้งกิ้งอ่าเหลือเท่าไหร่เนี่ยอีกคนเดียว เอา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  ดูคนอื่นสิอ้าวจบซะก่อนโอ้โหด่านเดิมครับผมด่านที่คุ้นเคยแล้วเราก็ไม่ผ่านวันนี้กลับมาแก้มือใหม่ครับ ไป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  อุ้ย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  โดดโอเคสวย โอเคโดดสวย เอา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 กิ้งกิ้งเอาบอลมันเซมาหาไหม อ๋อหลบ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  เอา <laughs> นึกว่าขึ้นได้โถ เอาเอาเอาหนักเลยเก่าเอา ชนอีกเอาเพื่อน เอาอย่าเบียดเอา เอา เอาขึ้นไป โอเคสวยได้อยู่ ด่านตรงนี้ครับที่ที่เราไม่ผ่าน จะแก้มือมันสักหน่อย เอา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  โอเคโอเคค่อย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 ๆอย่ารีบ ค่อยค่อยๆอย่ารีบอย่ารีบ เอาเอาเอาได้อยู่ได้อยู่โอเค ตรงนี้ครับค่อยๆครับค่อยๆไปก่อนเลยเพื่อน เอาเพื่อน เฮ้ยเอ้ยโอเคโอเค ได้อยู่แก้แก้ได้อยู่ไปเลยเพื่อนไปเลยอย่าเบียดขออย่างเดียวอย่าเบียด โอเคผ่านครับ อันนี้ได้อยู่มั้งลื่นใช่ไหมแค่ลื่นใช่ไหม โอเค โอเค อย่า อย่า โอ้ยเกือบตกนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆ เอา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  เอา โอเค โอเค เอ้ย ได้แล้วเรียบร้อยครับผมเข้าเป็นคนที่ห้า โคตรสุด เดี๋ยวเราดูเพื่อนกันดีกว่าว่าเพื่อนจะผ่านไหม ฮ่ายืนเชียร์แหมไม่เข้าด้วย อยู่ ก็มันก็อยู่บ้านไม่เห็นไปไหนเลย ไม่รู้งั้นไม่รู้ งั้นไม่รู้ แหมคู่รักครับผม เออไม่ยอมเข้าลีลาจริงแหม รอบนี้ครับผมคนเหลือน้อยมากบอกเลยเหลือเก้าคนครับ เหลือน้อยมากเพราะไม่มีใครเข้าทันเนาะ ก็เลยเหลือแค่นี้แหละ อืม โอ้โห แมปนี้วัดใจกันเลยครับผม มันจะร่วงใช่ไหม โอเค ยังไม่ค่อยชินเลยดิ โอเค สวย ใครรู้วิธีเอาเมาส์เก็บบอกผมด้วยนะ ผมกำลังเล่นนะ เอ้า ไอ้อะไรยังไม่ทันอะไรร่วงซะแล้ว อย่าเพื่อนอย่าอย่าอย่าหลบไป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  เดี๋ยวเราจะคล้องชั้นนี้ไว้ อย่า เกือบแล้ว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  โอเค ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆโอเคได้อยู่ สวยสวยสวย โอเค สวยครับสวย เอาเอาเอาโอ้โหร่วงมาซะเยอะเลย ต้องรอดแปดคนครับ ร่วงอย่างเยอะอะบอกเลย ร่วงมาหลายชั้นมาก เอาเอา ร่วงเยอะอ๋อมีคน ร่วงไปหนึ่งครับ เอาเหลือรอดคนเดียวใช่ไหมเนี่ยร่วงแปดเพราะมันมีเก้าคน ต้องร่วงให้หมด เอาร่วง เอา เอา เดี๋ยว เดี๋ยว what was โอ้โห มันไม่ใช่ เดี๋ยว เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ต้องโปรจริงว่ะด่านเนี้ย ต้องโปรจริงๆ เออเว้ย อย่างสุดอะด่านเนี้ย ว้า อย่างร้อนครับผม แอร์ก็เปิด พัดลมก็เปิด แต่ทำไมร้อน <laughs> โอ้ย โคตรร้อนจริง เกมนี้ นี่ pro player ครับ โดดหยองๆเนี่ย อย่าให้ร่วงนะเพื่อน แหม ฐานไม่มีนะ ใครรู้วิธีซ่อนเมาส์บอกผมด้วยนะ เกะกะมากบอกเลย เล่นได้ก็สุดยอดแล้วเนี่ย เกะกะ ความจริงอะผมมาเก่งเว้ย แต่เมาส์มันบัง เออ เกะกะ เอ้ย ร่วงร่วง อีนิดเดียว <laughs> เมาส์มันเกะกะมากบอกเลย มีคนอื่นอีกไหมอะ เอา เอา อันนี้ร่วงเลย อ๋อ ร่วงไปหนึ่ง อ้าว เรียบร้อย จบ นี่ครับ ผู้ชนะ winner ครับผม แหม เอาเป็นว่า อะ ใครชอบให้เล่นเกมนี้ ใครอยากให้เล่นอีก ยังไงกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะ แม่ด่านสามไม่ผ่าน ยังไงใครชอบให้เล่นอีกหรือว่าถูกใจเกมนี้ ยังไงกดไลค์กดแชร์ให้กัน แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ยังไงคลิปหน้าเรากลับมาเล่นใหม่แน่นอน คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ เพราะผมไม่ไหวละโคตรร้อนเลยบอกตรงเกมนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน Goodbye และดีสวัสดิ์